จาน
ไอ้ตานีตัวนี้นะอย่างเฮี้ยน
เฮี้ยนมากเลยเห็นเขาบอกว่าหักคอเด็กไป2 คนแล้วเนี่ย วิหมาหอนแล้วเนี่ย
ไม่ต้องกลัวมันหรอกเดี๋ยวกูเรียกมันมาเอง
ของแรงจริง จานเรียกผีอะไรมา
ไม่ได้เรียก
ผมก็ไม่ได้เรียก
ขอโทษค่ะผิดที่
ยังไม่ไป
ยังไม่ไปยังไม่ไป
ไม่ไป
โทษค่ะ
เอาดีๆเอาดีๆ
มา
เฮ้ยตัวนี้แหละใช่
มึงเรียกกูมาทำไมเนี่ย
มึงอาละวาดไปทั่วเลยใช่ไหมอีตานี วันนี้แหละกูจะเอามึงลงหม้อให้ได้
มึงเห็นว่ากูเป็นชาบูหรือไง
ตลกซะด้วยนะมึง มา
เฮ้ย
อนันติปัจชเยอปติเทเทนาอปัจชยาอปติเทเทคืออปัจติโทอปติกืดกืดกืด
ปัญญาอ่อนมาก
มึงไม่กลัวฤทธิ์เดชกูเลยใช่ไหม เจอน้ำมนต์กูสักหน่อยไป
โอ๊ย
ไป มึงยังเจอสักทีนึง ไป
เป็นไง
มันเปียกเนี่ยมึงเล่นอะไร
อีนี่มันร้ายเว้ยกูว่าต้องจับมันลงหม้อซะแล้ว
เอาหม้อให้จานเลย รอก่อนมึง
โดนแน่หม้อปลุกเสก7
โดนแน่
ป่าช้า
ดีเลยเดี๋ยวต้มมันแดกตรงนี้แหละอะไรของมึงเนี่ยเอาหม้อดินมา
หม้อดินไม่มีอาจารย์
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเจอคาถากูเนี่ย
โดนแน่
นี่มึงหักคอลูกศิษย์กูใช่ไหมอีนี่มึงร้ายมากเกินไปแล้วนะอยู่ไม่ได้แล้วกู ของมึงแรงจริงๆนะไอ้ตานี
ของอะไม่ได้แรงหรอกจานปากจานอะกลิ่นแรงมาก เอาไปเลยยาสีฟันบูมใช้แล้วลมหายใจสดชื่นลูกศิษย์จะได้ไม่ต้องตายแบบเนี้ย